ค่ะ สวัสดีสมาชิกปุ๋ยอินทรีย์ตาดอกพุทธชาติค่ะ นะคะ วันนี้พี่นุ้ย Chanya Soonthornthanakom เจ้าของบริษัทเทพประธานอินเตอร์เนชั่นแนลจำกัดค่ะ นะคะ วันนี้ก็ลงจากเขาปฏิบัติธรรมค่ะ รีบเลยนะคะ แปลงร่างเพื่อมาส่งปุ๋ยตา ดอกพุทธชาติที่สวนที่จะนะค่ะ น้ำขาว แล้วก็สวนยางอยู่แถววัดขวดนะคะ แถววัดขวดนี่นะคะ เข้ามาสุดโหดน่าดูเลยค่ะ ตกใจเลยนะคะ ดีที่มีคุณน้องช่วยนะคะ กว่าจะเข้ามาถึงสวนได้นี่ โอ้ แต่เราก็เน้นบริการนะคะ ทุกอย่างก็เน้นบริการลูกค้า ทุกระดับต้องประทับใจค่ะนะคะ เน้นบริการให้ประทับใจอย่างเดียวค่ะ นี่ก็ใช้มานานนมนะคะ ใช้มาหลายรอบแล้วค่ะ พี่พร พี่พรคนสวยของเรา พี่พรทักสมาชิกหน่อยจ้ะแน่ถ่ายวิดีโอเลย พี่พรใช้มากี่รอบแล้วคะ
อ๋อค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ พี่พรคนสวย
ใช้ใช้ตลอดเลยค่ะตลอดเลยค่ะ
โอ้ น่ารักมากเลย ใช้ดีนะคะ พี่จ๋าใช้ดีจริง
ใจดีใจดีเยอะๆเลย
โอ้ สุดยอดค่ะ
ใจดีมากเลยค่ะ
นี่นะคะ แปลงของพี่เขาถางป่าไว้เรียบร้อยค่ะ ใส่เลยค่ะ วันนี้มาถึงสวนเมื่อวานก็ร้อยเจ็ดสิบสอบ ใส่เลยเหมือนกัน แล้วก็ไปช่วยเรียบร้อยด้วย เจ้าของบริษัทพอไปถึงพื้นที่แล้วรักต้นไม้ รักแผ่นดิน รักแม่ธรณี เลยไปช่วยอยู่ด้วยค่ะ เขาก็งงหมดเลยเจ้าของบริษัทนี้ทำอะไรนี่ <laughs> ใจดีค่ะนะคะ เน้นบริการจริงๆอ่ะ สุดยอดจริงๆ หายากแล้วนะคะ ท่านสบายใจเลยค่ะทำบุญสร้างบุญสร้างกุศลสร้างคุณงามความดีสร้างบารมีพลิกแผ่นดินนี้ ให้เป็นเกษตรอินทรีย์เดินตามรอยพ่อหลวงพ่อของแผ่นดินพระมหากษัตริย์ไทยทุกพระองค์นะคะ ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีเลิศประเสริฐศรี ขอให้ท่านสบายใจรีบขายปุ๋ยค่ะ เมื่อเช้าหลวงพ่อยังบอกเลยนะว่า โอ้ทำปุ๋ยนี่ดีค่ะ ได้บุญนะคะ ไม่สร้างบาป ไม่เลี้ยงสัตว์ ไม่เลี้ยงปลา ไม่ขายสิ่งมีชีวิตค่ะ ไม่สนับสนุนการฆ่า ของเรารักโลกใบนี้รักธรรมชาติจริงๆค่ะ นะคะ ขอให้สมาชิกทุกคนรีบขาย รีบรวย รีบมีตังค์มีเงินมีทองเยอะๆ ไว้สร้างบารมี ไว้ส่งลูกเรียนให้จบปริญญา ปริญญาตรีปริญญาโทปริญญาเอกนะคะ หรือจะส่งไปต่างประเทศแล้วแต่ค่ะ ตั้งใจทำจริงๆนี่แผ่นดินนี้เกษตรอินทรีย์เยอะมากค่ะ แผ่นดินนี้มีแต่ต้นไม้นะคะ ใครๆก็ใช้ปุ๋ยค่ะ เป็นสิ่งที่จำเป็นอาหารสำหรับพืช เหมือนเราต้องกินข้าว กินอาหารทุกวัน วันละสามรอบ ต้นไม้ ปีละหนึ่งหรือสองรอบ <laughs> ไม่เยอะนะคะ โอเคจ้า สวัสดีนะจ๊ะ เดี๋ยวรีบลง คราวนี้คงไม่ได้อยู่ช่วยใส่นะคะ เพราะลูกค้ารออยู่ แล้วก็เดี๋ยวจะขึ้นวัดอีกนะคะ วันสงกรานต์ก็ไปขอขมาส่งน้ำหลวงพ่อ ขอให้ท่านโชคดีค่ะ สวัสดีนะจ๊ะ สวัสดีค่ะ